ค่ะทุกคนอยู่กันในเกม Sakura School Simulator วันนี้เราจะมาทำการเข้าห้องเก็บทองโดยไม่ต้องฆ่าบอส ง่ายมากๆ ก่อนอื่นไปเตรียมผู้ชายกับผู้หญิงมาก่อนเนาะ ทุกคนไปนะวับวับไปเลยวับไปที่คาคาเฟ่และอันนี้มันจะอยู่ด้านหลังนะจะอยู่ด้านหลังคาเฟ่นะคะ ทุกคนก็อุ้มตัวผู้ชายก็ได้เนาะ หรือว่า อืม จะจูงมือเข้าไป อยู่ตรงนี้นะ อยู่ห้องนี้ และบอกว่าให้เขารอก่อนนะคะ คนไปทำความรู้จักบอสก่อนนะคะ ทุกคนก็บินไปอีกนะ นี่เราหลุดเนาะตะกี้โยนตัว อยู่ห้องนี้ บอกให้เขารออยู่ตรงริมนี้นะคะ กดไปที่เมนูล็อก ทุกคนหาคำว่า E E N E M M Y นะ คนกดอันที่สองนะ ทุกคนรีบกดแล้วแล้วก็รีบเลยนะ รีบกดแล้วก็เอาออกทันทีเลย กดไปหลายๆรอบ ทุกคนกดไปที่เมนู prop ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะคะ กดไปที่สากตอน กดนั่ง เป็นผู้ชายนะ กดไปที่เมน กดไปที่ท็อก กด item edit กดตรงนี้นะที่เรา มันจะเป็นสีชมพูรอบๆเลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้นะ คนก็จะคูณสิบได้เลยนะคะ และทุกคนตัดสลับมาเป็นผู้หญิง ทุกคนอย่าเพิ่งลุกขึ้นนะ มันจะหลุดเลย เราเคยลุกขึ้นแล้วมันหลุด คนก็เลื่อนไปนะ ทุกคนก็จะได้ห้าพันแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ การดูห้าพันนะ การดูเงินห้าพันนะคะ ดูตรงนี้ได้เลย บ๊ายบาย